แกงคั่วหมูค่ะ แกงคั่วหมู วันนี้เราอยู่ที่งานนะคะ เรามาดูเขาแกง แกงงานกันค่ะ งานทางภาคใต้นะคะ เขาจะแกงคั่วหมูเป็นหลัก หรือว่าคั่วไก่คั่ววัวว่ากันไปนะคะ นี่ค่ะ เครื่องแกงนะคะ แกง เหมือนคั่วกลิ้งไงค่ะ แต่เราหั่นเป็นชิ้นแล้วก็ใส่น้ำก่อน ถ้าคั่วกลิ้งก็จะเป็นคั่วแห้งก่อน แต่แกงงานนี่ส่วนมากเขาจะแกงกระทะโตๆแล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆ ใช้เวลานานๆค่ะ มันจะอร่อย นิ่มๆ เนื้อสัตว์มันจะไม่เหนียวมาก น่ากินมากเลยค่ะ น่ากินมาก